สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บิลค่าน้ำเกือบ 50,000 วันที่ 8 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าศูนย์ข่าวนคร 24 ชั่วโมง สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชได้รับร้องเรียนจากนางสาวนิตยาจักรวัฒน์อยู่บ้านเลขที่ 127/1 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าตนได้รับบิลค่าน้ำเป็นใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาลงวันที่ 6 มกราคม 2564 ส่งมาที่บ้านในตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ไปจ่ายค่าน้ำ 49,540 บาทซึ่งทำให้ตนตกใจมากเพราะที่บ้านเป็นที่อยู่อาศัยอยู่บ้านกัน2คนไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเพียงแต่ใช้น้ำอาบและล้างจานเท่านั้นในเดือนที่ผ่านมาตนได้ไปจ่ายค่าน้ำเพียงแค่ไม่เกินเดือนละ400 บาทเท่านั้นเรื่องนี้ตนคงยอมไม่ได้และไม่มีเงินจ่ายอย่างแน่นอนจึงขอให้ทางอบต.ช่วยตรวจสอบและแก้ไขให้ด้วยเพราะเป็นไปไม่ได้ที่ตนอยู่บ้านแค่2คนใช้น้ำถึงเกือบ 4-5 หมื่นบาทขอให้ทางศูนย์ข่าวนคร 24 ชั่วโมงสมาคมสื่อมวลชนช่วยประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงและแก้ไขให้ถูกต้องด้วยซึ่งในขณะนี้ทางอบต.ท่าขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบและจะแจ้งผลให้ทราบต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณครับ